สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ปุยได้มีโอกาส ทำผัดกะเพราหมูนะคะนี่กะเพราหมูนี่ เห็นไหม หน้าตาน่ารับประทานนะคะน่ากินบ่ นี่ เนาะ กะเพราหมูง่ายๆนะคะนี่เป็นผัก ใบ โหระพาหรือใบ อยู่นี่เขาเรียกอะไรนะบัส Citronellum basilicum นะคะ แต่ว่าปุยแปลก็เป็นโหระพามะนาวหรือว่าแต่ว่าปุยว่า ได้กลิ่นเหมือนผักอีตูบ้านเรานะคะผักอีตูลาวไหมพี่น้อง นี่ ผัดกะเพรานะคะทอดไข่ดาวนะคะ ทำพริกน้ำปลานะ แล้วก็ หุงข้าวสวยร้อนๆนะคะ ตักราด คงจะอร่อยน่าดูเลยนะคะนี่เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆขานี่ วันนี้ก็ เป็น กะเพราหมูนะคะกะเพราหมูสับโอ้ยออกเสียง ควบกล้ำ อะไรก็ยากนิดนึงนะคะเพราะว่าข่อยเป็นคนลาวนะคะ นี่ วันนี้ก็เอาเมนู ง่ายๆมาฝากนะคะนี่ เมนูที่บ้านเราหา รับประทานหากินได้ง่ายมากค่ะผัดกับ กะเพรานะคะกะเพราหมูสับนะคะอร่อยอร่อยนะคะ ใครอยากจะเพิ่มเติม ไข่ดาวลงไป แล้วก็ พริกน้ำปลา ลงไปก็ แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ เอาผัดกะเพราง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ